พลังลึกลับของคนเกิดวันพุธกลางคืน ผู้ถูกดาวราหูคุ้มครอง ค่ำคืนนี้เงียบสงบกว่าที่เคย แต่สำหรับบางคน นี่คือเวลาที่หัวใจเริ่มตื่นขึ้น ใช่แล้วครับ นี่คือเวลาของคนเกิดวันพุธกลางคืน ผู้ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวราหู ดาวแห่งเงา ความลึกลับและพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ในขณะที่โลกกำลังหลับไหล คนกลุ่มนี้กลับตื่นทั้งกายใจและจิตวิญญาณ พวกเขาคิดได้ลึก มองเห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองข้าม และมักเป็นผู้ที่ชีวิตไม่ธรรมดาตั้งแต่เกิด ความหมายของวันพุธกลางคืน ในทางโหราศาสตร์ไทย วันพุธแบ่งออกเป็นกลางวันและกลางคืน เพราะพลังของดาวพุธจะเปลี่ยนแปลงเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า คนที่เกิดหลัง 18 นาฬิกา หรือ 6 โมงเย็น ไปจนถึงก่อนเวลา 6 นาฬิกา หรือ 6 โมงเช้าของวันพฤหัสบดี จึงถือว่าเกิดภายใต้อิทธิพลของดาวราหู หรือที่เรียกกันว่าพุธกลางคืน ดาวราหูไม่ใช่ดาวร้ายอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่เป็นเงาแห่งดวงจันทร์ คือพลังที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของจิตใจเราเอง ด้านที่มืดแต่ก็เต็มไปด้วยพลังมหาศาล ลักษณะของคนเกิดวันพุธกลางคืน ผู้ที่เกิดในพลังของราหู มักมีเสน่ห์อย่างประหลาด คนรอบข้างอาจมองว่าคุณ ลึกลับเข้าใจยาก แต่แท้จริงแล้ว คุณเพียงแค่มีโลกส่วนตัว และใช้เวลาไตร่ตรองก่อนจะเปิดใจให้ใคร คุณเป็นคนฉลาด มีไหวพริบสูง ชอบวิเคราะห์ คิดละเอียด และมักมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าชีวิตเหมือนอยู่ในเงา แต่เงานั่นเองคือที่ซ่อนของแสงสว่างที่แท้จริง จุดแข็งและเสน่ห์ คนเกิดวันพุธกลางคืน มักมีพลังดึงดูดตามธรรมชาติ มีเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม คุณมักได้รับความไว้วางใจ ให้เก็บความลับ หรือทำสิ่งที่ละเอียดอ่อน เหมาะกับงานที่ต้องใช้เทคนิค เช่น การวิเคราะห์ การสื่อสาร การตลาด ศิลปะ หรือการสร้างสรรค์ คุณมีพลังของผู้ฟังมากกว่าผู้พูด และในความเงียบของคุณนั้น ซ่อนคำตอบของโลกทั้งใบไว้เสมอ จุดอ่อนที่ควรระวัง เพราะราหูเป็นดาวแห่งอารมณ์ บางช่วงชีวิตคุณอาจรู้สึกสับสน ลังเล หรือเปลี่ยนใจง่าย มีทั้งช่วงที่มั่นใจเกินไป และช่วงที่หมดแรงโดยไม่รู้สาเหตุ สิ่งที่ควรทำคือรักษาสมดุล อย่าให้เงาของราหู กลืนแสงแห่งปัญญาในตัวคุณ จงจำไว้ว่า ราหูไม่ได้มาเพื่อหลอกล่อคุณ แต่เพื่อทดสอบความเข้มแข็งในใจคุณต่างหาก เสริมดวง เสริมพลังราหู คนเกิดวันพุธกลางคืน ควรบูชาพระราหูเป็นระยะ เพื่อปรับพลังจากด้านมืด ให้กลายเป็นพลังสร้างสรรค์ ของถวายราหู 8 อย่าง นิยมใช้ของสีดำหรือม่วงเข้ม เช่น ถั่วดำ ไข่เยี่ยวม้า องุ่นดำ น้ำอัดลมสีดำ ข้าวเหนียวดำ เฉาก๊วย ขนมเปียกปูน และเหล้าดำถวายในคืนวันพุธหรือคืนราหู วันพุธหลัง 18 นาฬิกา พร้อมสวดบทบูชาพระราหู อตินะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิทธิปาตัง ประสิทธิลาภัง สวด 12 จบ หลังสวดให้ตั้งจิตขอพร ให้ชีวิตพบทางสว่าง ให้เงาในใจกลายเป็นแสงแห่งปัญญา พลังของราหูในยุคปัจจุบัน ในยุคที่โลกเต็มไปด้วยเทคโนโลยี และทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็ว คนเกิดวันพุธกลางคืน กลับมีข้อได้เปรียบ เพราะคุณเข้าใจความเปลี่ยนแปลงดีกว่าใคร คุณคือผู้ที่สามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ได้ไว และปรับตัวกับพลังแห่งยุคดิจิทัลได้อย่างน่าทึ่ง อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะราหูคือดาวแห่งการเปลี่ยนผ่าน และคุณคือผู้ที่เกิดมาเพื่อเติบโตจากทุกความมืดที่เจอ แรงบันดาลใจจากราหู ราหูไม่ได้หมายถึงความชั่วร้ายเสมอไป แต่หมายถึงเงาในใจที่เราต้องกล้ามอง เมื่อเรายอมรับด้านมืดของตัวเอง เราจะพบแสงสว่างที่แท้จริงอยู่ในนั้น อย่ากลัวความเงียบ อย่ากลัวคืนมืด เพราะสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืน ยิ่งมืดดาวของคุณก็ยิ่งส่องสว่าง คืนนี้หากคุณเป็นคนเกิดวันพุธกลางคืน ลองหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และบอกกับตัวเองเบาๆว่า ฉันไม่ใช่คนดวงร้าย ฉันคือคนที่ดาวราหูเลือก เพื่อให้เข้าใจความจริงของชีวิต ขอให้ทุกคืนของคุณมีแสงดาวแห่งราหู คอยนำทางให้เงาในใจกลายเป็นพลัง ให้ความมืดกลายเป็นความสงบ และให้ทุกสิ่งที่คุณทำสำเร็จด้วยปัญญาและศรัทธาในตัวเอง เพราะคุณคือผู้ถูกดาวราหูคุ้มครอง ผู้ที่มองเห็นแสง แม้อยู่ในคืนมืดที่สุด Lucky Time Studio เติมศรัทธา เติมพลังชีวิตทุกวัน